สวัสดีครับนี่เป็นผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่หมู่บ้านที่นี่นะ เดี๋ยวเพื่อนๆ ท่านใดที่ อยากจะมากางเต็นท์หรืออะไรเนี่ยโทรมาปรึกษาผู้ใหญ่ได้นะ
ได้
เพราะว่า
เบอร์โทร
ตามที่ เพื่อนบิ๊กไบค์เข้ามากางเต็นท์กันเมื่อคืนเนาะ มีจุดกางเต็นท์ด้วยแล้วก็มีลำธารนะเป็นน้ำตกเลยใช่ไหมผู้ใหญ่
มันไม่ใช่น้ำตกเป็นลำธาร
เป็นลำธารนะ
ครับ
ชื่อผู้ใหญ่ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อเจริญสุขครับ
ผู้ใหญ่เจริญสุขนะเพื่อนๆเดี๋ยวไง เผื่อใครสนใจที่จะมาปฏิบัติธรรมที่ทางวัดภูกำแพงก็ อาจจะประสานกับทางท่านผู้ใหญ่ได้เลยนะครับ
ยินดียินดี
เนาะเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ตรงด้านล่างผู้ใหญ่เบอร์อะไรครับ
ครับ 089
ครับ089
2609
2609
454
454นะครับ
ครับ
ยังไง โอเคขอบคุณผู้ใหญ่มากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดี
หลังจาก ที่ได้ฟังหลวงพ่อนะ ได้เทศนาธรรมเมื่อคืนนี้ ผมก็ อยากจะเผยแผ่ว่า สำหรับผู้ที่จะแสวง บุญนะ มาปฏิบัติธรรมก็คือว่า ให้ เตรียม ต้องช่วยเหลือตัวเองได้นะ เพราะที่นี่เนี่ยปลีกวิเวกมากนะ มาเจริญกรรมฐานนะเหมาะที่สุด ท่านเป็นพระป่านะ เมื่อวานนี้ก็มีพระธุดงค์นะ มาจากอุดรธานี จังหวัดนะ นำ จีวรนะ ของมาถวายหลวงพ่อนะ ด้วยการธุดงค์เท้ามา ทั้งหมด41วันนะเพื่อนๆ41วัน กว่าจะมาถึงที่วัดนะ ผมเห็นแล้วผม เกิดความศรัทธามากนะ เมื่อวานก็ได้ขออนุญาตหลวงพ่อแล้วจะถ่ายทำ แต่ไม่ได้ เชิญชวนให้ใครมาเที่ยวนะ แต่เป็นการ เผยแผ่เพื่อให้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้ เหมาะสำหรับการวิปัสสนานะ ผมไม่ดู อันนี้เป็นทางลงไปทางหน้าวัดนะ ผมเดินลงไปเพื่อจะ ถ่ายตรงหน้าป้ายวัดนะว่าผมมาที่นี่จริงๆ ขับมาเมื่อวานก็ระยะทาง270กว่ากิโลนะวิ่งรถ ผมขับค่อยๆมาแล้วก็ ใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงกว่านะเพราะว่าแวะปั๊ม ทานข้าว เงียบสงบมากนะเพื่อนๆ สถานที่ตั้งวัดก็จะอยู่ในใจกลางของ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะ อยู่ใจกลางชาวพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเลย ดังนั้นเนี่ย ผู้ที่มา ถวายอาหารหรือจะมาเข้าวัดก็ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ผมเอามาออกโรงทานที่นี่ครั้งหนึ่งนะ ก็จะมีน้องๆชาวกะเหรี่ยงมากันเยอะแยะเลย ต้นไม้นะยังเปียกน้ำฝนอยู่เลย เดี๋ยววันนี้เราเดินขึ้นไปที่โบสถ์นะ ที่กำลังจะสร้างใหม่ แต่ตอนนี้ก็ ด้วยอาศัย คนไม่กี่คนนะ ที่เป็นสะพานบุญบอกต่อแล้วก็ได้ รับเรี่ยรายมา ช่วยสร้างโบสถ์ ติดกับภูเขาเลยนะเพื่อนๆ รอบข้างนี่จะเป็นป่าทั้งหมดเลยนะ จนสูงขึ้นไปตรงนู้น ที่ผมเดินมานะ หลวงพ่อท่านมีความเมตตาสูงมากนะเพื่อนๆ แล้วก็มีธรรมสูงมากนะ ถ้าได้มา ฟังท่านบรรยายท่าน จะได้แง่คิดต่างๆที่ดีมากนะ บอกตรงๆว่าไม่เหมือน พระภิกษุสงฆ์โดยทั่วไปนะ ผมมาที่นี่เนี่ยครั้งที่4แล้ว ถ้ารวมครั้งนี้นะ ในระยะเวลา10 ปีนะตั้งแต่รุ่นแม่ของภรรยาผมนะ จนท่านเสียไปแล้วนะ หลวงพ่อก็ไปนะงานศพนะ ครั้งนี้ พอรู้ว่ามี งาน ทอดพระป่า ผมก็ไม่ลังเลนะที่จะมา เพื่อจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆเห็น สถานที่แห่งนี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง วัด ภูกำแพง ตำบลเขาโจดนะ อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี นี่ เช้าๆนะ อยู่ใจกลางหมู่บ้านของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะ แถวนี้ ผมขับมาเนี่ย แทบจะไม่มีรถสวนทางนะเพื่อนๆ ขนาดเป็นเวลาบ่ายสองบ่ายสามนะ เทปนี้อาจจะไม่มีความตื่นเต้นท้าทาย หรือความเหนื่อยล้าอะไรมากนักนะ เพียงแต่ เป็นสถานที่หนึ่ง ของทางวัดที่ผมอยากจะเผยแผ่ไปนะ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติจริงๆถ้าจะมา ก็ต้องอาศัย ช่วยตัวเองได้นะไม่เป็นภาระ ให้แด่พระสงฆ์ที่ประจำอยู่ที่วัด แล้วก็ปิดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงนะ 100% อินเทอร์เน็ตไม่มีสัญญาณมือถือไม่มี มีแต่ความเงียบสงบ อันนี้เดี๋ยวเดินขึ้นไปที่ ศาลาเก่านะเพราะว่า หลวงพ่อน่าจะ พี่น้อง ที่อยู่ที่ศาลาน่าจะ ถวายภัตตาหารให้หลวงพ่อแล้ว จากปากทางเดินเข้าไปตัววัดก็ลึกเอาการกันนะ ว่าจะไม่มีความเหนื่อยล้าก็ เริ่มมีเหมือนกันนะนี่ เริ่มหายใจแรงอยู่นะ อาศัยว่าได้ฝึกฝนมาก่อนนะ จากวัดถ้ำฤาษีสมบัตินะ วัดนั้นนี่ทำให้ผมนี่ แข็งแรงขึ้นเยอะเลย เดินได้ไกลขึ้น นะนี่ พ้นโค้งตรงนู้นมา เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้น หลังพุ่มไม้ตรงนั้นก็จะเป็นเขานะ ที่จะสร้างโบสถ์กัน เดี๋ยวผมจะเดินไปนู่นกันนะ นี่ก็เป็นต้นสละนะอยู่ในวัด หลวงพ่อบอกว่าเหมือน สถานที่แห่งนี้เหมือนป่าหิมพานต์นะ เพื่อนๆ นี่มีต้นสละนะ ตอนนี้ผมก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะ เพื่อจะไป โบสถ์นะที่กำลัง สร้างอยู่ ต้องผ่านมณฑปนะ กุฏิของท่านนะ ด้านหลัง เป็นภูเขา เห็นนกด้วยต้องเต็มไปหมดเลยเนี่ย เห็นไหม นกอะไรไม่รู้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานอีกโรงนะ ที่สร้างขึ้นมาใหม่ เกิดขึ้นจากคุณอ้อนะ และคุณชิดนะ พิยุนะ เป็นสายทานบุญนะ ช่วยบอกบุญกันแล้วก็ได้จากปัจจัยเล็กๆน้อยๆ ของผู้ที่เลื่อมใสของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะ ร่วมกันสร้าง เราเดินมาไกลมากเลยนะ หลวงพ่อท่านมีความเมตตาสูงนะ สังเกตดูว่า ต้นไม้แต่ละต้นท่านจะทำรังไว้ให้นกนะ ท่านก็จะ มีอาหารนะ มีบ้านให้นก เป็นธรรมชาตินะ วันนี้ผมใส่เสื้อ ตัวเดิมนะจากที่ไปหาแม่ ตัวนี้ซื้อที่ร้านขนมจีน ต้นก้ามปูที่จังหวัดพิษณุโลก อันนี้เป็นศาลา สันนิพาศาลานะ เดี๋ยวขึ้นไปบนนู้นนะหลังเขานะ ศาลาก็เพิ่งสร้างได้ไม่นานนะเพื่อน ไม่มีใครเดินเลยมีผมเดินคนเดียวนะ ไม่กลัวอะไรนะ กลัวอย่างเดียว กลัวหมาในวัดนะ ไม่รู้จักผมนะ มาเดินเพ่นพ่านอยู่ตรงนี้ ถ้าได้วิ่งนี้เอาเรื่องเลยนะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาอาจจะช่วยผมไม่ได้นะ เรื่อง การเดิน ให้เหนื่อย แล้วกลับมา อาจจะวิ่งหนีน้องหมาไม่ทันนะ นี่ด้านหลังวิวสวยมากนะเป็นก็ เดี๋ยวเอาด้านหน้าให้ดูเดี๋ยวดูดิเพื่อน ยังกับภูเขาไฟฟูจิเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะวิวน่าจะสวยมากกว่านี้ เห็นทางขึ้นแล้วก็ท้อเหมือนกันนะนี่ พ้นโค้งตรงนู้นไปนะไม่รู้ไปอีกไกลเท่าไหร่นะ